ตอนนี้ฟอกไตวันละ สองถึงสาม วัน แต่ว่า ตอนแรกอ่ะมันจะต้องมีแต่เพิ่มกับเพิ่ม ก็คือสามวันไปแล้วก็คือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครลดได้ แต่ว่าเราไม่มีความเชื่อแบบนั้น เราเชื่อเรื่องธรรมชาติ เราเชื่อเรื่องการออกกำลังกาย เราก็เลยทำทุกอย่างที่สวนทางทางการแพทย์ ก็คือเขาบอกว่าต้องฟอกสามวัน ตอนนี้เราฟอกสองวันต่ออาทิตย์ จากการออกกำลังกาย จากการดูแลเรื่องอาหารการกินมันอย่างที่เราลงในคลิปต่างๆ ซึ่งมันเห็นผลชัดมากๆ จากยาความดันของเราตอนแรกกินไปสี่ตัว ตอนนี้เราเหลือครึ่งเม็ด แบบแค่ครึ่งเม็ดอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย เราสามารถใช้ธรรมชาติใช้วิธีที่แบบออกกำลังกายอ่ะทุกคนมันคือสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันดีเว้ยแต่ว่าแบบเราเราคุ้นชินกับการพึ่งพายา มากกว่าการพึ่งพาตัวเอง แต่ว่าตอนเนี้ยตอมอะเชื่อในการพึ่งพาตัวเองอ่ะมากกว่าการพึ่งพายา ผลลัพธ์มันก็เลยแตกต่างจากที่คนอื่นเข้าใจหรือที่คนอื่นคิดที่คนอื่นเชื่อ
healmeplace พื้นที่ฮีลใจ